I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I, I work out when I walk in the spot. Yeah. This is what I see. Okay. Everybody stops and staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. Wow. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out.
คุณผู้ชมครับในงานประกาศผลรางวัลนะฮะที่มีการจัดกิจกรรมอย่างการเดินพรมแดงก็มักจะมีดาราและก็คนดังนะครับแต่งตัวอวดโฉมกันซึ่งหลายคนครับก็ใช้วิธีอย่างการเปิดเผยเนื้อหนังมากสักหน่อยเพื่อดึงดูดบรรดาแสงแฟลชและก็กล้องถ่ายรูปของบรรดาสื่อมวลชนนะครับแต่ว่าหลายครั้งนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยพอมันเว้นเกินขอบเขตไปเนี่ยก็ทำให้มันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็มันก็มีคำถามนะคุณมณิษฐ์นาถ
ค่ะ
นะฮะ
ว่าส่วนใหญ่ว่าทำแบบนี้เพราะอะไรนะคะ ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มีคนก็วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานา ก็แน่นอนแหละ
ฮะ
เพราะว่าคือแต่งตัวที่เป็นจุดเด่นหรือสะดุดตาก็ทำให้สื่อมวลชนเนี่ยสนใจอยู่แล้วนะคะแต่บางคนเขาก็มีการวิเคราะห์เรื่องของตัวงานด้วยใช่ไหมคุณอาทิตย์
ครับผม ใช่ฮะส่วนหนึ่งก็คือคือหลายคนเนี่ยจะมักจะเห็นว่าคนที่แต่งแบบนี้เนี่ยหลายครั้งนะจะเป็นคนที่อาจจะหายหายไปนานแล้วแล้วก็พยายามจะกลับมาหรือว่างานน้อยหรือพยายามจะสร้างกระแสเพื่อจะไปออกงานอื่นๆที่เป็นงานอาจจะเป็นงานจ้างปรากฏตัวอะไรเงี้ยต่อต่อไปนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ
ในอีกบางเรื่องเนี่ยก็มีบางคนเขามองว่าหลายหลายครั้งนะดาราคนที่มักจะแต่งตัวเปิดเผยเนื้อหนังเนี้ยบางครั้งเนี่ยเขาก็มีธุรกิจเรื่องของความงามเครื่องสำอางแล้วก็ใช้พื้นที่หน้าสื่อเนี่ยแหละพื้นที่ในงานเปิดตัวต่างๆเนี่ยแหละเป็นพื้นที่เพื่อโฆษณาตัวเองซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์
อืม ค่ะ ค่ะ
ของสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้ด้วยอย่างนี้ก็เหมือนกันเหมือนแบบพยายาม
ค่ะ
ให้ได้ยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวอะไรแบบนั้น
คือปกติเวลาแต่งตัวไปงานที่มีการเดินพรมแดงอะเนาะทุกคนก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ถูกไหมก็คือว่าเป็นแบบตัวเองอะเป็น
ใช่
อืม
สไตล์ตัวเองแล้วก็ไปถึงก็คือโดดเด่นแล้วก็สะดุดตา เพราะว่าแน่นอนมันก็จะต้องมีการมาตีพิมพ์ แล้วก็มาเผยแพร่ผ่านสื่อด้วยนะคะ
ใช่
แต่บางคนเขาก็มีบุคลิกส่วนตัว คือหมายถึงว่าภาพลักษณ์ image เป็นแบบนั้น เป็นสาวเซ็กซี่นะก็ต้องคง character ของตัวเองไว้อ่ะทีนี้เส้นแบ่งอยู่ตรงไหนนะคะ
อ่า
หรือว่าทำขนาดไหนถึงจะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากจนเกินไปนัก ไปฟังเสียงของดารานักแสดงกันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเวลาที่จะต้องแต่งตัวออกงานเดินพรมแดงและมีสื่อเยอะๆค่ะ
บางงานเนี้ยไปงานอ่ะไม่ได้บอกหรอกว่าเซ็กซี่อุ้มก็แต่งตัวเรียบร้อยไปอะไรเงี้ยนักข่าวก็จะแบบ ใส่อะไรอ่ะเฮ้ยวันนี้ไม่ใช่อุ้มอ่ะอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่องแปลกที่ก็จะไม่ค่อยได้รับการสนใจสักเท่าไหร่ ก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปเยอะถ่ายรูปประมาณประมาณแต่คนไหนที่เซ็กซี่มาเต็มก็จะแบบโอ้โหนักข่าวก็จะฮือตามกันไปอุ้มว่าอาจจะเป็นส่วนตรงนั้นด้วยที่ทำให้ มันเป็นความคิดของแต่ละคนว่าเออถ้าเกิดเราแต่งตัวแบบสวยหน่อยนะเปิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้แบบได้รับความสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
เอ่อในจุดนี้เนี่ย มันต้องมีขอบเขต คุณจะสวยเซ็กซี่แต่คุณต้องเก่งให้คนสามารถติดติดตามผลงานคุณได้ คุณจะมีกระแสประเด็นข่าวคุณมีได้ แต่คุณต้องมีงานให้คนพูดถึงต่อได้ คุณถึงจะอยู่ได้ต่อ คือไม่ใช่แค่ประเด็นปุ๊บสร้างกระแสปุ๊บแล้วเงียบต่อ มันก็ ไม่มีประโยชน์ แล้วสื่อเองก็ต้องมีการควบคุมกันในการเผยแพร่ภาพมากกว่านี้ป่ะ ไม่ใช่สักแต่ว่าออกภาพไปออกภาพไปแล้วหลังๆค่อยคิดได้เริ่มตั้งสติค่อยมาเซ็นเซอร์ที่หลังพี่ว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
อ่ะแล้วในต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคุณอดิศร
อ่าก็ต้องมองก่อนว่าวัฒนธรรมเราต่างกันแหละบางทีอาจจะแรงเท่ากันของเมืองนอกเขารับได้ของเรารับไม่ได้นะแต่คือที่หลุดมาก็มีก็คือเป็นของสองกรณีหนึ่งก็คืออาจจะเป็นพวกบรรดา
อ่าฮะ ค่ะ
B list หรือ C list ลงมาคือยังไม่ดังมากแต่อยากจะเรียกร้องความสนใจก็มีเหมือนกันหรืออีกอันนึงก็คือพลาดจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ต้องไปมองอยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งที่รับผิดชอบคือสไตลิสต์นะฮะก็คือก่อนจะมาเนี่ยคือดีไซเนอร์อาจจะมีดีไซเนอร์ชุดรองเท้าเครื่องประดับแต่สไตลิสต์จะเอาทุกอย่างนี้มา
น่า อ่าฮะ
mix and match ให้คนดังใส่กัน
ค่ะ
ซึ่งปีที่ผ่านมามีสไตลิสต์คนหนึ่งคือดังขึ้นมาเลยฮะคือมิเคล่าแอง
ฮะ
เออร์แลงเกอร์คนนี้เป็นคนที่ทำให้ลูปิต้ายองโก้เนี่ยโด่งดังขึ้นมา
อืม
คือโจทย์ของเธอเนี่ย
อืม
เออแต่เธอแต่งตัวดีทุกงานจริงนะ
ใช่โจทย์ของเธอคือทำยังไงให้นักแสดงจากเคนยาซึ่งเล่นหนังมาเรื่องสองเรื่องซึ่งไม่มีใครรู้จักแน่นอนเนี่ยเป็นที่สนใจจาก
ค่ะ
ช่างกล้องในพรมแดง
คือมีวิธีนี้ได้เหมือนกันคืออาจจะไม่จำเป็นต้องแต่งตัววาบหวิวแต่แต่งตัวให้แบบดูดีที่สุด
อืม แน่นอนครับ ใช่ชุดของเธอทุกแต่ละชุดเนี่ยดู
ก็กลายเป็นคนดัง
อ่า
ได้รับการจับตามากดูดีดูมีสง่ามีราศีใส่ขึ้นมาแล้วดูเฉิดฉายมาก
อ่า
จนเธอเนี่ยกลายเป็นแฟชั่นไอคอนก่อนที่จะรับรางวัลออสการ์ด้วยซ้ำคือชุดแต่ละชุดเนี่ยคนจะมองเลยต่อมาเนี่ยเธอจะใส่อะไร
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายในแต่ละชุดนี้ก็โด่งดังหมดเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่ง
ของเธอนี่ อีกวิธีการหนึ่งคือคืออาชีพของสไตลิสต์เนี่ยเขามองว่าระดับแถวหน้านี่เป็นคนกำหนดเทรนด์ของแฟชั่นเหมือนกันนะเพราะ นอกจากเธอเนี่ยจะดูแลภาพรวมแล้วเสื้อผ้าหน้าผมยังมีการให้กำลังใจด้วยเรื่องจิตวิทยาก็มีเหมือนกันว่าใส่ชุดออกมาแล้วจะมั่นใจยังไง
อ๋อ ค่ะ
อืม
มีการออกแบบคือเรียกว่าดาราเนี่ยซื้อแค่ตู้เสื้อผ้ากับไม้แขวนเท่านั้น บางทีเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ทั้งหมดสไตลิสต์คนซื้อให้เลย
อือฮึ อ่า
อืม
แม้แต่ชุดในประจำวันที่ปาปารัสซี่ถ่ายมาเนี่ยก็คือเป็นชุดที่สไตลิสต์ออกแบบให้เหมือนกันคือต้องดูดียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว
อันนี้น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของการให้กำลังใจทางจิตวิทยาเพราะว่าถ้าคิดจะใส่แล้วก็ต้องมั่นใจเพราะอย่างใส่ถ้าใส่สั้นๆแล้วแบบมายืนดึงดึงซ้ายดึงขวาหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ดีแน่
ครับ อืม โอ้ไม่ดีแน่
ฮะ
ใช่ไหมคะค่ะนี่ก็คืออีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับวิธีการแต่งกายเวลาไปตามงานสำคัญสำคัญต่างๆของคนดังนะคะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราสามคนนำมาฝากในวันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลคุณอดิศรสุขสมอัตและคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิตลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Kindness in your voice does not make up for this. Settle in the moment and think hard. You could be the best person I ever know.